โอเคก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นะฮะช่อง Hmutu Channel นะครับผมนะ กับนะฮะ ARK Survival Evolved Mobile นะ <laughs> นะครับวันนี้นะครับผมหลังจากที่ติดค้าง น้องนะครับผมมาเนิ่นนานนะสำหรับเมกาทีเลียมนะ ผมก็จะพามาจับนะ แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนที่เราจะจับเมกาทีเลียมนะฮะ ผมต้องมีอาหารที่เขาชอบก่อนนะครับซึ่งก็คือนะฮะ น้ำผึ้งนั่นเองนะครับผมเมกาทีเลียมเนี่ยก็ชอบกินน้ำผึ้งนะมากที่สุดแล้วนะครับ นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับผม นี่เลยนะฮะน้ำผึ้งเนี่ย ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับผมสำหรับผลิตนะก็คือรังผึ้งเนาะรังผึ้งนะครับผมสามารถผลิตได้นะฮะในโต๊ะ smithy นะโดยการใช้ sap นะครับผมหรือว่ายางไม้นั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็ใช้ส่วนประกอบอื่นๆนะครับผม ผมก็จำไม่ค่อยได้นะว่าใช้อะไรบ้างนะแต่ว่าเขาจะมีให้เรียนรู้แหละนะฮะเอาเป็นว่าคร่าวๆนะครับผมแล้วนะครับผมเราก็เอามาติดที่ต้นไม้ใหญ่ของป่าเรดวูดนะอันนี้ผมอยู่นะครับในป่าเรดวูดนะต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยสามารถวางได้หมดเลยนะ เสร็จแล้วนะครับผมเราก็เอา rare flower ใส่เข้าไปนะครับผม นี่เลยนะฮะผมก็ได้ใส่แล้วก็รอนะครับผมมันก็จะเกิดเป็นน้ำผึ้งแบบนี้มานะ โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บน้ำผึ้งก่อนนะครับ ได้เท่าไหร่เอาไปให้หมดจังหวะนี้ <laughs> เผื่อมันหิวนะ ฝากไว้ที่ตัวของ เจ้ากิฟฟินเราก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวอยู่ที่ตัวเราเนี่ยมันจะเน่าเร็วเนาะ แล้วมันจะหายไปนะครับผมก็นี่เป็นชิปเมกาทีเลียมนะที่ผมจะชุบนะฮะผมก็เขาอยู่ในเลเวล450นะก็นะครับผมราคาในการชุบอยู่ที่24 amber นะได้มาจาก dungeon ที่มีกิจกรรมล่าสุดนะครับผม เดี๋ยวเรานะ ผมจะพาไปชุบนะครับผมไม่ใช่บ้านผมหรอกแต่ว่าผมจะพาไปชุบที่เสาเขียวนะครับ โอเคนะครับผมนี่เลยนะครับผมสถานที่ชุบของเราเนาะใครที่แบบ เข้า dungeon ได้แล้วแต่ว่ายังไม่มี แท่นชุบนะที่เราปกติเราจะได้จากถ้ำไอของสกายลอร์ดนะเนาะให้มาชุบที่นี่ได้เลยนะครับผมชุบได้ทุกเสานะที่เสานะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมจะต้องเตรียมเป็นไอ้นี่ก่อนนะ ผมไม่รู้ว่าผมได้เตรียมไอ้นี่มาไหมเนี่ย ลูกกระสุนยาสลบเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมขอวิ่งขึ้นไปดูก่อนนะ ลืมอีกหรือเปล่าเนี่ยเราเนี่ย มีอย่างอื่นแต่ลืมมีอย่างหนึ่งลืมอย่างหนึ่งนะ ช่วงนี้คลิปผมอาจจะไม่ได้แบบออกมาทุกวันนะครับผมขอแบบ รักษาเสียงแป๊บหนึ่งนะครับผมเพราะว่าผมช่วงนี้หลังๆมาผมเจ็บคอค่อนข้างบ่อยนะครับผมก็เลยคิดว่านะอาจจะลงคลิปเป็นวันเว้นวันอะไรอย่างงี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยว <laughs> เสียงมันหายไปเลยนะเดี๋ยวจะไม่ได้อัดคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูต่อนะฮะ โอเคไม่มีนะครับผมสงสัยผมเอากลับไปไว้ที่บ้านนะฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับมาเจอที่นี่นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมกลับไปเอาที่บ้านแป๊บหนึ่งนะ <laughs> น่าจะลืมจริงๆนะครับผม โอเคครับผมกลับไปเอามาแล้วนะครับผม100ดอกนะ <laughs> มาจากที่บ้านนะ เราก็ลืมเตรียมเอามาจากที่บ้านเนาะ นี่เลยนะครับผม ผมก็จะใส่ไว้ในธนูก่อนนะครับผมตามนี้นะครับผม ส่วนที่ขี่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะผลิตได้ไหมนะฮะ จริงๆบูปินมันอยู่ที่บ้านก็ลืมอีกแล้ว <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยจะลืมทุกอย่างหรือไงเนี่ยปะโตเดี๋ยวเป็นว่าจับให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผมวันนี้ <laughs> นะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชุบเลยนะเมกาทีเลียมนะ นะครับ ปั๊บเขาให้ชุบมาวิ่งเลยครับจังหวะนี้เดี๋ยวผมไป standby ด้านบนนะ มาแล้วนะครับผมมาแล้ว โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย นะครับ เดี๋ยวขอส่องดูหน่อยนะ <laughs> ตัวนี้เป็นเมกาทีเลียมตัวเมียนะ เลือดอยู่ 10,000 นะครับผม64นะครับผมเลเวล450นะ ผมจะยิงมันได้ปะเนี่ย เอาโดนนะครับผม ติดแฮะ <laughs> ทำให้นี่ก็ลืมคิดนะว่าว่ายิงไปแล้วมันจะติดเอ้า นี่บ้าเอ้ย มา มันก็วิ่งตามนะเฮ้ย ปุ๊บ นี่นะอย่างนี้คืออยู่ <laughs> เมื่อกี้หามุมยิงไม่ได้นะครับผม ยืนยิงข้างบนชิวๆนะจังหวะนี้ ก็มาดิครับ อ้าวตีไปตีไปตีได้ตีไปจังหวะนี้ ขอดูค่าสลบหน่อยนะฮะ อ้าวขึ้นรัวๆครับโอ้โหค่าสลบ 20,000 กว่า กีก้าปะเนี่ยทำไมค่าสลบเยอะจังเฮ้ย มาดิ ง้างสุดนะครับผมง้างสุดทุกดอกนะจังหวะนี้ อ้าวนะครับผมเริ่มแล้วนะเริ่มหนีแล้วนะ มันหนีหรือว่ามันจะมาตีผมเนี่ย เหมือนจะสงบนะครับผม มา ปุ๊บ คิดว่าอีกไม่นานนะอีกไม่นานหรอกมา จังหวะนี้ มาเอาไป ปั๊บให้ อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันสลบแล้วนี่หว่าเฮ้ยใจเย็นใจเย็น นะครับ เรียบร้อยนะครับผม <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะฮะ เมกาทีเลียมนะนะฮะ450นะครับผมสำหรับเลเวลเขาเนาะ เดี๋ยวมาดูนะว่าเขาหิวง่ายหรือเปล่านะครับ ไม่น่าจะหิวง่ายนะ ผมว่าเดี๋ยวผมไปเรียนรู้ engram แล้วก็ไปลอง craft ดูด้านบนว่า จะดูก่อนนะครับผมว่าของผมมีพอไหมนะเดี๋ยวให้เขากินยาสลบไปก่อนนะครับ เอากินเองชิบหายแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย จะสลบไหมเนี่ยโอ้โห รัวรัวรัว แล้วกูมียากันสลบไหมเนี่ย เรียบร้อยเลยครับผม ไอ้บ้าเอ้ยกินเองโอ้โห แล้วจะตื่นตอนไหนวะเนี่ย <laughs> ความชิบหายบังเกิดนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมระหว่างเมกาทีเลียมกับผมใครจะตื่นก่อนกันนะ โอ้ เหนื่อยใจนะบางทีก็เหนื่อยใจกับตัวเองนะครับ อะไรวะ <laughs> นะฮะ ตอนนี้ขึ้นรัวๆครับผม ค่าสลบผมขึ้นรัวๆเลยนะ <laughs> โอเคครับใกล้แล้วนะฮะ <laughs> ใกล้จะตื่นแล้วนะจังหวะนี้ โอ้ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> กินยาสลบเองซะงั้น จัดมาให้ผมตื่นแล้วนะ โอ้ย เหนื่อยใจกับตัวเองเนี่ยครับ จะเอาให้เขากินดันไปกินเองไอ้บ้าเอ้ยใครเขาเคยนะ <laughs> ดูเสื้อผงเสื้อผ้าผมนะ skin หลุดหมดเลยนะฮะ เนาะนะฮะ เดี๋ยวเราปล่อยเขาไว้ตรงนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปลองเรียนรู้ที่ขี่ของเมกาทีเลียมก่อนนะครับผมฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดดูกันนะว่าเมกาทีเลียมนะ มันจะ craft ได้ ในเลเวลที่เท่าไหร่นะ โอเคครับผมเมกาทีเลียมนะ craft ได้ในเลเวล52นะฮะ นะครับนี่เลยเรียนรู้มาแล้วเดี๋ยวเราไป craft กันข้างบนเนาะไม่รู้ว่าของจะพอหรือเปล่านะ smithy ที่เนี่ยคือของมันน้อยนะครับผมไม่ค่อยได้ผมขนมาไว้แหละแต่ว่าขนมาทีละนิดนะครับผม <laughs> ใส่นกยักษ์มานานๆทีก็ใช้มันก็หมดนะแต่ส่วนมากสังเกตว่าถ้าผมลงออกจากดันเนี่ยส่วนมากผมจะไปเกิดที่บ้านนะเพราะว่าผมจะใช้ของที่บ้านซ่อมซะส่วนใหญ่นะของที่นี่ก็จะเป็นของรองนะครับผมกลัวว่า มันจะไม่พอนะเฮ้ยพอดิจังหวะนี้จัดมาเลยนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่านึกว่าแต่จะไม่ได้เล่นซะแล้วนะ มานะครับนะฮะ โหหลุดหมดเลย สกินนะครับผม <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย โอเคเดี๋ยวผมขอใส่ชุดสักหน่อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันแบบ โป๊เปื่อยไปนะมันโป๊เปื่อยไปนะ <laughs> นะครับ นี่ก็เป็นเวลามืดตึ๊บนะครับผม เราจะนอนให้เขาหิวก่อนไหม <laughs> นี่เป็นเวลากี่ทุ่มเนี่ย เมื่อกี้เราก็นอนไปแล้วนะรอบหนึ่ง <laughs> อันนั้นไม่ได้ตั้งใจนอนนะครับ หิวมาบ้างหรือยังเนี่ยมันหิวยากนะมันค่อนข้างหิวยากนะครับ โอ้ยไม่ค่อยหิวเลยเว้ยเฮ้ย โอเคเดี๋ยวผมจะกลับมาในวันพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับคิดว่าเขาน่าจะหิวแหละ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็ค่าหิวเขาลงไปนิดเดียวเองอะเนี่ยนะครับคิดว่าไม่น่าจะจับได้หรอกนะ เดี๋ยวยังไงก็ มาเจอกันในตอนเช้านะครับผม โอเคครับผมนี่ก็เป็นเวลาเช้าแล้วนะเพิ่งตื่นหมาดๆเลยนะครับ <laughs> แล้วทำไมเลือดผมลดวะเนี่ยเลือดผมลดได้ยังไงเนี่ย ใส่อีสร้อยคอนี่แล้วมันบั๊กเหรอ ผมไม่เห็นไปทำอะไรมาที่แบบเลือดมันจะต้องลดเลยอะ มันเป็นแบบไหนเนี่ย <laughs> มันเป็นแบบไหนนี่ นะครับ หิวหรือยังจ๊ะนะฮะ หิวหรือยังโอ้โหหิวขึ้นมานิดหนึ่งนะ <laughs> กินยากกินเย็นไหมเนี่ย แล้วน้ำผึ้งฉันบูดหรือยัง <laughs> น้ำผึ้งผมบูดหรือยังเนี่ย เฮ้ยได้อยู่นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองให้เขากินเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ยาคูณ10ไปเนาะ ไม่รู้ว่านะว่ามันจะกินแล้วมันจะขึ้นเท่าไหร่นะฮะ ยาคูณ10ไปนะครับผมเดี๋ยวไปเอาน้ำผึ้งเมื่อกี้วิ่งไปก็ไม่เอามาไอ้บ้าเอ้ย <laughs> เกรียนชิบหายเลย <laughs> เอามาก็จบนะฮะ เฮ้ยอันนี้มันไม่กิน จริงๆนะฮะผมว่านะไอ้เมกาทีเลียมเนี่ยมันกินได้หมดเลยนะเนื้อมันก็กินได้นะ นะครับผมพวกผักแครอทผลไม้แครอทก็กินได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ โอเคนะฮะผมจะลองใส่ไปนะฮะว่าเขาจะกินไหมนะ ปรับ อู้ขึ้นน้อยว่ะ จังหวะนี้เรียบร้อยครับผม <laughs> ขึ้นน้อยเนาะเมื่อกี้มันขึ้นน้อยนะไหลกินไปเยอะอยู่นะฮะ โอเคไม่เป็นไรเนาะ จับได้ก็พอนะครับนะ เดี๋ยวลองใส่สร้อยคอทองคำให้หน่อยแล้วกัน <laughs> นะฮะ นี่เลยนะครับเอาไป นี่นะฮะว้าว ขอดูหน่อย อย่างเท่ครับ นะ Megatherium นะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันด้านนู้นนะครับผมเดี๋ยวผมไปเรียกอยู่ด้านนู้นดีกว่านะนะฮะ แล้วประตูทางออกอยู่ทางไหนนี่ไอ้บ้าเอ้ยอยู่ทางนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเรียกเมกาทีเลียมเลยนะ ปรับแล้วผมจะวิ่งไปนะฮะ นะครับ เหมือนได้ยินตัวอะไร <laughs> แถวๆนี้มันชอบมีตัวแปลกๆด้วยนั่นไง งูเขาว่างูมันสลบไม่ได้นะครับ งูมันไม่มีค่าสลบนะถ้าไม่มีค่าสลบแบบนี้ จัด ลูกธนูเหล็กไปเลยโอ้โหดูตัวมันดีดูตัวมันดีทุกคน ดูดิ หัว นี่ลูกผมมาพอดีลูกผมมาพอดีจังหวะนี้ น้ำผงน้ำผึ้งไม่สนแล้ว อ้าวจะเอาได้จะเอา เอาดิเอาดิเอาดิโอ้จระเข้150นะครับนี่ เดี๋ยวนะฮะเปลี่ยนอันนี้ก่อนไม่เก็บของ มันมีท่าอะไรบ้างอ่ะท่าต่อยพื้นอย่างนี้นะปัดขึ้นนะ ท่าตบธรรมดานะครับผม ปัดลงล่างให้อะไรอ่ะปัดลงล่างไม่มีอะไรนะปัดขึ้นนี่เป็นการกระแทกพื้นนะ รู้สึกว่าเมกาทีเลียมเนี่ยเขาจะมี buff ด้วยหรือเปล่านะฮะผมไม่แน่ใจนะว่า มีหรือเปล่านะ นะครับนี่กินเนื้อได้นะผมกินเนื้อได้นะ แต่ว่าผมไม่เคยใช้เหมือนกันนะเห็นหลายๆคนแบบมันเปิด buff ได้นะพี่ผมไม่รู้ว่ามันใช้ buff ตัวนั้นยังไงเหมือนกันนะฮะ สีสวยสีขาวนะผมชอบนะ ลงน้ำเสียงโคตรดังเลย เฮ้ยแกล้งเขาทำไม ฮะ เอาดิเอาดิเอามาดิมาดิ อะไรตรงนั้น raptor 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 ตายตายไปดีตายไปดี ป้าบเขาให้นะครับผม <laughs> เอาโดน2ตัวโดนหัวเหม่งด้วยจัดไปนะครับผม มานะครับใครเก๋า <laughs> แถวนี้ใครเก๋านะฮะ แล้วมันวิ่งหนีใครวะเนี่ย วิ่งช้ามากเลยนะฮะ <laughs> คือเมกาเทเลียมแบบเรายังไม่ได้อัพอะไรเนาะมันก็วิ่งช้าเป็นปกตินะฮะ เฮ้ย ปึ๊บกระโดดลงก่อน มาแล้วค่อยขึ้นขี่ <laughs> นะครับผมสูตรนี้ยังใช้ได้ผลดีนะฮะ คือเราสามารถกระโดดลงนะครับผม มาดิมาดิ ตบตบ อะไร อะไร เฮ้ย กระแทกมันดิ เอาอย่างนั้นดิ <laughs> อย่างต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนั้นลูก เนี่ย ก็คือกระโดดนะครับผมกระโดดออกมาจากที่สูงเนี่ย ให้เรากระโดดลงก่อนถึงพื้นนะ นะครับ ถ้าเราอยู่บนหลังสัตว์ สัตว์เราจะเจ็บนะครับ นี่ บาริโอเนกนะครับ มา ไอ้จระเข้เล็ก ไอ้จระเข้ฟาดหาง มาเจอกันหน่อย มาเจอกันหน่อย เขาว่าเก๋า ว่าเก๋า ตบ ตบ เอาไหมล่ะ เฮ้ย หัน นี่นะครับผม มา ตรงนู้นมีอีกตัวนะฮะ แวะขี้แป๊บนะ เฮ้ย ตัวเก่าก็มาวันนี้ มา เอ้า แรปเตอร์มันไม่สนใจผมอะทุกคน <laughs> มันยังไงฮึ <laughs> ไม่สนใจผมอะ สนใจพี่บ้างก็ได้น้อง นี่พี่ตัวเบลเลอร์ขนาดนี้ ฮะ Megatherium สามารถโจมตีไปด้วยนะครับผม เดินไปด้วยได้นะ นี่เลยนะครับผม ก็มาดิครับ นี่ ฟาร์มเนื้อ ฟาร์มหนังได้หมดเลยนะ นี่นะครับ ฟาร์มไม้ได้ไหม ฟาร์มไม้ดีไหม ฟาร์มไม้ก็ได้นะ thatch ก็ได้นี่ครับผมนะฮะ นี่เลย แต่ผมเปิดให้ดูนะ โอเคนะ แล้วมันไปได้ไฟเบอร์มาตอนไหนวะเนี่ย จากการกัดเหรอ ปรับ อ๋อ จากการปัดขึ้นนะฮะ ฟาร์มเบอร์รี่ไม่พอนะครับผม ฟาร์มไฟเบอร์ได้ด้วยนะ โอ้ สุดยอดอีหลีนะฮะ แล้วตบหน่อยแล้วกัน ตบหน่อย ตบจะได้อะไร ตบจะได้ไฟเบอร์ไหม เดี๋ยวดูท่าตบนะครับ โอ้ มันก็จะกัดอยู่ดีเนาะ มันจะมีท่ากัดนะเนาะ แต่ถ้ามันกัดปุ๊บมันจะได้ไฟเบอร์นะ โอ้ ตัวนี้ใช้ดีนะฮะ ถือว่าใช้คุ้มเลยนะฮะผม ไอ้นะครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากนะผมมาจับให้ดูนะครับผม Megatherium นะเขาชอบกินน้ำผึ้งนะครับตัวนี้ ส่วนเบอร์รี่นะฮะ หรือว่าจะเป็นเนื้อนะเขาก็กินได้เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้เป็น Megatherium ดันนะ ก็มันก็มีแต่ในดันนั่นแหละเนาะ <laughs> นะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ว้า <laughs>